สวัสดีครับ ไม่ได้ ถ่ายเป็นคลิปไว้นานนะครับเนื่องจาก หน้าหีบแล้วมัน วุ่นๆ <laughs> หลายเรื่อง วันนี้วันที่ 17 มกราคม 2565 นะครับ 17 มกราคม 65ผมอยู่ที่ไร่3นะครับซึ่ง เป็นงาน บำรุงตอนะครับไร่3นี่จะเป็น ปีนี้เป็นอ้อยตอทั้งหมดนะครับ เราก็จะบำรุงตอกัน แน่นอนครับ เหมือนที่พยายามบอกตลอดเวลาให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ อ้อยตอเนี่ยคือกำไรนะครับกำไรมหาศาลเลยนะครับต้องดูแลรักษาอ้อยตอให้ดี ก็อย่างเช่นแปลงข้างหลังผมนี่นะครับ ก็เป็นแปลงหลังแคมป์ นะครับ ท่านที่เคยมาดูงานก็จะเห็นว่าแคมป์อยู่ตรงนี้นะแล้วก็ข้างหลังผมเนี่ยเป็นแปลง อู่ทอง5นะครับซึ่งปีนี้เป็นอ้อยตอนะครับ ทางนู้นด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเดินดูกันว่าเป็นยังไงครับ นี่คืออู่ทอง5นะครับตออ้อยตอ แปลงหลังแคมป์นี่หลังแคมป์นะ ก็ใช้ได้นะครับใช้ได้ ดูแล้วสภาพอ้อย หลังจากที่เราตัดพันธุ์ไปแล้วก็ จัดการตัดรากนะครับ ฝังปุ๋ย แล้วก็ให้น้ำนะ ก็ตอนนี้ วันที่ 17 มกรา ก็เห็นแล้วว่า อ้อยค่อนข้างดีนะครับไม่มีการ กำจัดวัชพืชนะครับ เพราะว่าไม่มีความจำเป็นที่ต้องกำจัด ถึงแม้จะมีวัชพืชบ้างนะครับเนี่ยเห็นไหมเห็นเบี้ย อยู่กลางร่องบ้างนะครับแต่ว่าผมดูแล้วยังไม่ถึงเวลาที่จะไปเสียตังค์ที่จะไปจัดการวัชพืชนะฮะเพราะอะไรครับเพราะ ใบอ้อยครับ คลุมหน้าดินอยู่เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม ใบอ้อยคลุมหน้าดินอยู่ นะครับ จะมีวัชพืชขึ้นเฉพาะตรงที่เรา ตัดรากนะครับเราเอารถวิ่งตัดรากตรงนั้นซึ่งมันทำให้เกิด ทำให้ดินเนื้อดินมันโผล่ขึ้นมานะแล้วก็มีความชื้นจากการให้ระบบน้ำนะฮะ หญ้าก็เลยขึ้นแต่ว่าไม่ใช่อุปสรรคที่จะไป สร้างปัญหาให้กับอ้อยตอของเรานะครับ ที่เห็นอยู่นี่อ้อยตอนะครับ เป็นพันธุ์อู่ทอง5ของไร่บริษัท3โรงงานน้ำตาลไทยอุดรธานีครับ ส่วน ตรงโน้นนะที่ผมกำลังเดินไป ตรงโน้นก็คือ การเริ่มที่จะ บำรุงนะฮะก็คือเป็นขั้นตอนที่ทำเหมือนกับที่ทำตรงนี้นะครับ เนื่องจากตอนนั้นเพิ่งตัดพันธุ์ไปนะครับ ตัดพันธุ์ออกไปได้สักระยะหนึ่งแล้วตอนนี้เรากำลัง วางสายน้ำหยดนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเขาวางสายน้ำหยดกันยังไง นะครับ ก็พอดีมันค่ำแล้ว <laughs> มาถึงค่ำนิดนึง เนี่ยสภาพ นี่ก็อ้อยต่อมาเลยนะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้นิดนึง เนี่ยเมื่อกี้ที่บอกก็คือ แปลง5นะครับนี่เรากำลังจะเดินไปแปลง6นะครับ แปลง5ก็คืออู่ทอง5นะครับ ส่วนแปลง6ตรงนี้ก็คือขอนแก่น3นะครับ ไปดูกัน <coughs> นี่ฮะ ก็มี อ้อยขึ้นแล้วบางส่วนนะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่า แปลงนี้ไม่สามารถที่จะตัดพันธุ์ทีเดียวจบนะฮะ มีปัญหา ตอนที่เรา จ่ายพันธุ์ให้ชาวไร่ชาวไร่มาตัด ได้แป๊บหนึ่งแล้วก็หนีไปนะครับ เอาอ้อยไปไม่เต็มร่องนะฮะเอาหัวแปลงตรงนี้ถึงตรงนั้นบ้าง แล้วก็กลับไปเอาเฉพาะตรงนู้นบ้างแล้วก็ไป ไม่ยอมตัดหมดทั้งร่องนะฮะทั้งที่ให้ยืมฟรีๆนะครับเหตุผลเพราะว่าเขาตัดไม่ได้นะครับอ้อยมันล้มพันกันลุงตุงนางยิ่งกว่ามาม่ายำๆนะครับก็เลยไม่ตัด ไม่ตัดก็ไม่ตัดเราก็เลยต้องเอาคนของเรามาตัดเองนะครับ สุดท้ายก็ ตัดออกจนหมดแล้วแล้วตอนนี้ก็เลยเริ่มทำการ บำรุงต่อนะครับ ก็พอดีขั้นตอนของมันก็เป็น step ที่เราทำเป็นมาตรฐาน TPF อยู่ นี่คือการ ตัดรากนะครับ แล้วใบเก็บไว้อย่างนี้หมดเลยนะฮะ ไม่เผาใบนะครับเพราะว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุดที่จะคุมหน้าดินนะครับก็คือใบอ้อยนี่แหละ คุมหน้าดินแล้วสิ่งที่ได้คือ ช่วยเรื่องลดวัชพืชนะฮะ อันที่สองความชื้นในดินยังคงดีอยู่นะฮะจริงๆไม่ให้น้ำก็ได้นะแต่ผมเร่งนะผมจะเร่งอ้อยให้มันทันกัน นะครับ แล้วก็ตัดรากนะครับ ตัดรากไม่จำเป็นจะต้องไปตัดรากให้มันชิดต่อนะครับผมบอกเลย ตัดมันตรงกลางระหว่างแถวนี่แหละนะครับ ตัดชิดตอก็ตัดได้นะครับถ้าท่านคิดว่าท่านตัด ราก โดยให้มันชิดตอให้มันเกิดรากใหม่ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับแต่แนะนำว่า ถ้าวิ่งให้ง่ายๆสะดวกสะดวกเนี่ยตัดตรงกลางนะครับปล่อยน้ำนะฮะโดยการตัดรากเนี่ย ปุ๋ยลงไปด้วยนะฮะอัตราลงอยู่ประมาณ35กิโลกรัมต่อไร่นะครับ ส่วนสูตรปุ๋ยแล้วแต่ท่านจะชื่นชอบนะฮะแล้วก็ขึ้นอยู่ด้วยว่าพื้นที่ตรงนั้นขาดธาตุอาหารอะไรก็ใส่ปุ๋ยนั้นไปนะครับ ตอนนี้พนักงานกำลัง วางสายนะครับวิธีวางสายเราก็ใช้รถ ไถ27แรงนะครับ ลากสายไปทีละคู่ เนี่ย ลากสายไปทีละคู่นะครับ